ครับผมสวัสดีครับ อ่าเปิดตัวก็นี่คืออะไรฮะลูกเพียนะครับอันนี้เป็นลูกเพีย อ่าสายพันธุ์ สายพันธุ์อ่า Japanese นะครับเพื่อนๆหรือเขาเรียนนี่แหละฮะ เห็นไหมลูกเขาจัด ใหญ่มาก อันนี้ผมเพาะตั้งแต่สามหรือสี่ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ต้นนี้นะครับ สามปีถึงสี่ปีนะ เป็นต้นเพีย นี่ฮะลูกของเขาจะโตขนาดนี้เลยเห็นไหม มือผมเนี่ยโอบ โอบแทบ ไม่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 หมดเห็นไหมฮะ อันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะอันนี้ผมสามปีที่แล้วหรือสี่ปีประมาณนะ ผม เอ่อเพาะเมล็ด สิบเมล็ดนะเพื่อนๆสิบกว่าหรือยี่สิบเมล็ด รอดอยู่สองต้น นะครับ แล้วผมเอาของสายพันธุ์เกาหลีกับสายพันธุ์ญี่ปุ่นมานะฮะเพาะเมล็ด และนี่ผมก็ไม่แน่ใจตัวนี้น่าจะเป็นของเกาหลีมั้งถ้าจะไม่ผิด อ่า จานอส ซิงเกิลเพีย เอเชียนฟรุต อ่า ผมเอาสองสายพันธุ์นะเกาอ่าของเกาหลีกับญี่ปุ่น นะครับก็ผมไม่แน่ใจนะว่านี่ของสายพันธุ์ไหนแต่ว่าลูกเขาจะออกมาโตขนาดนี้เลย หายากมากนะที่เพื่อนๆที่นี่ไม่ไม่มีออสเตรเลียไม่มี ไม่มีนะครับ อันนี้ผมต้องใช้เวลาเพาะเมล็ดมันมา หวังว่า น่าจะได้ผลนะถ้าได้ผลนี่เดี๋ยวผมจะมาเล่า รีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไง ไอ้นี่ผมลงดินนะอ่าความสูงเขาอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ อ่า สองเมตร แล้วผมก็จะตัด ตัดยอดตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้เขาเขาเลี้ยงลำต้นเห็นไหมฮะ สวยงามครับผมมีสองตัวน่าจะเกาหลีกับญี่ปุ่นต้นใดต้นหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู อีกต้นหนึ่งผมไว้อยู่ในอยู่ในกระถางนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะอ่า อันนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูต้นที่อยู่ในกระถาง เห็นไหมฮะ นี่คือต้นนี้นะครับเพื่อนๆอ่า น่าจะคนละสายพันธุ์คิดว่าน่าจะเกาหลีหรือญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจนะอืมเกาหลีเอ่อเพีย ต้นลูกเพียนะครับเพื่อนๆกว่าจะเพาะขึ้นมาได้ขนาดนี้นะตัวนี้สองเม็ด โอ้โหหายากมากครับออสเตรเลียไม่มีนะเพื่อนๆหายากมาก เพราะว่าการที่คุณจะนำเข้าอ่าต้นอ่าต้นไม้หรืออะไรนะจากต่างประเทศก็มานะอ่าที่นี่ห้ามห้ามเลยครับ แต่ว่า เราก็ต้องถ้าเขา import ลูกมา เห็นไหมลูกนี้ผมก็จะเอามานะฮะแล้วก็มาเพาะ เอาเมล็ดออกมาแล้วก็มาเพาะ ก็จะได้ต้นขนาดนี้เลยเห็นไหม ต้นนี้ อาอาจจะต้องรออีกเพื่อที่จะให้เขา ได้ออกดอกออกผลนะครับสวยงามมาก สวยงามมากครับเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดกิ่งเพื่อที่จะให้ลำตัวเขาอ้วนแล้วก็ มีมีมี มีความสมบูรณ์มากกว่านี้อีกหน่อยนึง นี่ผมปลูกได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วฮะเพราะว่า เพราะว่ายากมากนะเพื่อนๆมันเขาไม่มีขายที่นี่ปัญหาคือไม่มีขายเพราะฉะนั้นเวลามันเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณปลูกเร็วมันก็ได้ผลเร็ว ฮะ ก็มารีวิวให้ดูนะฮะถ้าใคร อ อยู่ประเทศไหนก็ได้ก็ถ้ามีอยู่แล้วก็ดีนะฮะแต่ว่าทางที่นี่ทางออสเตรเลียไม่มีนะครับเป็นลูกเพีย อ่าตัวนี้ก็เป็นลูกเพียนะเพื่อนๆนะ ต้นนี้ก็ต้นเพียนะได้กินผลมาละ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น โอ้โหต้นใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนๆเห็นไหม ต้นใหญ่มากอ่า เออเห็นไหมอันนี้อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นแอปเปิล <laughs> อันนั้นเป็นแอปเปิลนี่ต้นนี้ อ่า เห็นไหม อันนี้เป็นสายพันธุ์ อ่าเนี่ย ยังติดอยู่เลย อ่า เห็นไหมนาชีเพีย ตัวนี้เป็นอ่า นิชินนิจิเซนกิฮะนิจิเซนกิ เห็นไหมอ่าเพีย ตัวนี้ก็ออกผลผลิตแล้ว ก็ตอนนี้เขาเป็นฤดูฤดูที่ว่าสลัดสลัดใบ ก็เติบโตได้ในที่หนาว นะครับ ก็ ตัวนี้ มีออกผลละเหลือต้นนี้ต้นเดียวถ้าเขาออกผล ต้นนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเขาออกผลอ่า ใหญ่อย่างนี้เลยนะถ้าเขาออกผลเนี่ยลูกอย่างนี้เลย ก็หวังว่านะ เพราะว่าจากเมล็ดนี่ต้องใช้เวลาห้าปีหกปีแล้วแต่ ก็ จะได้ผล อืมนะครับ นี่ก็มารีวิวให้ดู อ่าสายพันธุ์ ญี่ปุ่นหรือสายพันธุ์เกาหลีผมไม่แน่ใจ นะครับ ก็อีกต้นหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นนะตอนนี้เขาสลัดใบทิ้งหมดเลยแต่ตัวนี้ยังมีใบอยู่ อาจจะคนละสายพันธุ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่นะเพื่อนๆลูกเบลเลอร์เลย นี่ก็เป็นส้ม ส้มทั่วๆไปอ่าตัวนี้สายพันธุ์อ่า blush orange เห็นไหม แดงแป๊ดเลยเห็นไหม <laughs> แดงแป๊ดเลยเนี่ย แดงแป๊ดเลย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆรีวิวกันพอว่าเป็นสังเขปนะฮะ เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะปลูกนะครับ ก็ อ่า แค่นี้นะครับ ไว้เจอคลิปต่อไปนะฮะ ก็มารีวิวให้ดูเล่นๆนะครับ